สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง moneyonline นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเกมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ก็จะมีเว็บขุดด้วยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยตรงไหนก็ถามผมได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ ก็ส่วนเพื่อนๆคนไหนดูเว็บไหนอยู่นะครับ หากสงสัยว่าเว็บนั้นยังถอนได้อยู่หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ ก็ผมก็ได้ทำ playlist ไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะครับ ก็จะเป็น playlist อัปเดตการถอน แล้วก็เว็บบอทนะครับ แล้วก็เว็บขุด แล้วก็เว็บเคลมนะครับ ก็ผมได้ทำไว้แล้วเพื่อนๆชอบอันไหนก็เข้ามาดูกันได้นะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเว็บที่ผมจะมาแนะนำวันนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นเว็บขุดเหรียญชิบะนะครับ นี่นะครับขุดเหรียญนะครับ ก็มาอ่านตรงนี้ดูนะครับนี่นะครับ รีบขึ้นขีดจำกัดของหุ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการลงทุน ผมก็ไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการซื้อชิบะอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองมาอ่านกันดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุมชนก็คือข้อมูลติดต่อของเว็บเขานะครับ ก็จะมี Telegram แล้วก็ทวิตนะครับนี่นะครับ เพื่อนๆก็ลองมาดูกันได้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ Discord ก็มีนะครับ นี่เพื่อนๆก็ลองมาอ่านตรงนี้นะครับที่ติดต่อเขาก็มีหลายช่องทางเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสมัครนะครับ เพื่อนๆจะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็จะมีเริ่มตรงนี้กับเริ่มตรงนี้ เพื่อนๆสะดวกตรงไหนก็กดได้เลยนะครับ พอเรากดเริ่มตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ที่อยู่ชิบะ Binance นะครับ เป็นของ Binance นะครับ ก็ให้เลือกตัวนี้ บี อี เอฟ ยี่สิบ นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูวิธีการไปเอาลิงก์กระเป๋ากันนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆดูขั้นตอนการเอาลิงก์กระเป๋าให้จบนะครับ ไม่งั้นเพื่อนๆจะงงนะครับ พอ Binance ผมกว่าจะงมได้ก็พักนึงเหมือนกันนะครับ ก็เข้ามาที่ Binance นะครับ แต่ถ้าทำในมือถือก็จะง่ายกว่าในคอมนะครับ ในคอมนี่งมยาวเลยครับ โอเค หน้า Binance ก็จะมีประมาณนี้ วิธีการเอาเหรียญนะครับ แล้วก็กดมาที่คำว่ากระเป๋าสตางค์ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ กระเป๋าสตางค์เราก็เลื่อนลงมากระเป๋าเก็บเงินนะครับ ถ้าทำในมือถือเพื่อนๆก็กด มันจะมีอยู่สามอย่างนะครับ หน้ามือถือนะครับ ก็จะเอาง่ายนะครับ ในมือถือ ในคอมก็จะยากนิดนึงนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ แล้วก็มากดที่ภาพรวมตรงนี้นะครับนับนี่ภาพรวม เราก็เลื่อนลงมาดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอกดสักครู่หนึ่งโอเค ติดแล้วนะครับ ก็จะมีเป็น Deposit นะครับ คือฝากเงินถอนเงินโอนเงินนะครับ ก็วิธีให้เพื่อนๆมาหา เพื่อนๆก็ลองมาหาตรงนี้ดูนะครับ เป็นภาพรวม แล้วก็กดไปที่คำว่าฝากเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นฝากเงินคริปโตนะครับ แล้วก็กดไปเลย พอเสร็จปุ๊บเขาก็จะเด้งมาหน้านี้ อันนี้สำหรับในคอมนะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่าชิบะนะครับ โอเค แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ H S H I B โอเค เราก็จะเจอแล้วนะครับปุ๊บ พอเจอปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วก็นี่นะครับ SHIBA INU เครือข่ายนะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้จะเป็น เอส บี เอส ซี หรือว่าจะเป็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ โอเค เราก็กลับไปดูที่เว็บนะครับ ว่าเขาต้องการอะไร B บี อี พี นะครับ บี อี พี ยี่สิบ แล้วก็มาตรงนี้ บี อี พี ยี่สิบ นะครับ นี่นะครับ B E บี อี พี ยี่สิบ นี่นะครับ B E B R P อันนี้ บี อี พี ยี่สิบ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ ลิงก์กระเป๋าจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เช็คให้ดีๆนะครับ แล้วก็กด Copy ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาใส่ตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็วางนะครับ เราก็เช็คให้ดีนะครับ แล้วเราก็มาใส่ตั้งรหัสผ่านขึ้นมาสี่หลักนะครับ เพื่อนๆจะตั้งเป็นอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งสักครู่หนึ่งนะครับปั๊บ แล้วก็กดเริ่มขุดได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็กดเริ่มขุด ตอนนี้ ไอ ดี ผู้ใช้ของคุณก็คืออยู่ที่ สี่พันสามร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เว็บนี้ก็วันที่ผมสมัครผมได้อยู่คนที่ สี่พันสามร้อยหกสิบเจ็ด คนนะครับ ก็อีเมลการส่งอีเมลของคุณอะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าเว็บกันนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อน ผมได้สมัครไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสองจุดสามหก ชิบะนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็อันนี้ก็จะเป็น speed speed นี้ก็คือกำลังกำลังขุดนะครับ ก็คือ สิบ เอส เอช ต่อวินาทีนะครับ รายอัตรารายได้ก็จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม นะครับ ต่อนาทีนะครับ ก็จะทำได้เวลาที่เหลือก็คือทำได้ทั้งหมด สามสิบ วันก็คือ หนึ่ง เดือนนะครับ ทำได้ หนึ่ง เดือน ผมก็ได้สมัครมาเมื่อวานนะครับ เวลาตรงนี้ก็อาจจะไม่ตรงกับบ้านเรานะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นโครงการระบบนิเวศของเรา อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการลงทุนนะครับ คือ ห้าแสน ชิบะนะครับ ห้าแสน ชิบะ อัตรารายได้ก็จะอยู่ที่ สามหมื่น ชิบะต่อวันนะครับ เปอร์เซ็นต์กำไรก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาแผนก็ ยี่สิบ วันนะครับ ผลตอบแทนรวมทั้งหมดจะได้อยู่ที่ หกแสน ชิบะนะครับ ก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆลงทุนนะครับ การลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ อย่าลืมไปอัปเดตตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ อีเมลตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมไปแล้วก็ลบอันนี้ทิ้งไปนะครับ แล้วเราก็ใส่อีเมลของเราไปนะครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็มายืนยันรหัสผ่านปัจจุบันตรงนี้แล้วกดบันทึกนะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหาเวลาเพื่อนๆลืมรหัสผ่านตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าสู่ระบบได้ง่ายๆนะครับ โอเค ก็ข้อดีของเว็บนี้เราก็ปล่อยให้เขาขุดไปเรื่อยๆนะครับ พอถึงขั้นต่ำถอนเราก็มาถอน อันนี้ก็จะเป็นลิงก์เชิญเพื่อน เดี๋ยวผมจะเอาทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจขุดเหรียญชิบะนะครับ ก็จะถอนเข้า Binance ได้อย่างเดียวนะครับ ถอนเข้ากระเป๋า Binance ได้อย่างเดียว เพราะ Binance เขารับฝากเหรียญชิบะ เพราะชิบะเป็นเหรียญใหม่นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูแถบตรงนี้บ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเป็นของนี่คืออะไรก็มาดูโปรแกรมของการเชิญเพื่อนนะครับ ก็เราก็ลองมาอ่านดูนะครับ ตรงนี้ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการถอนเงินล่าสุดนะครับ ก็ถอนไปอยู่ที่ ห้าแสน ชิบะนะครับ ห้าหมื่น ชิบะนะครับ ก็จะเป็นลิงก์กระเป๋าของ Binance ลิงก์กระเป๋าของ Binance แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็ถอนไปเมื่อวาน มีเพื่อนคนนี้คนแรกถอนไปเมื่อวาน ห้าหมื่น ชิบะ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ชิบะ อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการฝากเงินก็คือ ห้าแสน ชิบะนะครับ นี่นะครับ การฝากเงินนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ฝากนะครับ แนะนำให้ทำฟรีดีกว่านะครับ เว็บนี้ก็อันนี้จะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ คืออะไรขนขุดของชิบะอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มาดูเขาจำกัดว่าให้ใช้ลิงก์กระเป๋า บี อี พี ยี่สิบ นะครับ เขาจำกัดมานะครับ ให้ใช้ บี อี พี ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ปล่อยเขาขุดไปเลยนะครับ ปล่อยให้เขาขุดเนี่ยนะครับ ปล่อยอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็สมัครเสร็จปุ๊บผมก็ปล่อยให้ขุดไปออโต้เลยนะครับ โอเค เรามาดูตรงติดต่อเรานะครับ ก็จะเป็นที่ติดต่อนะครับ ก็ใส่ชื่ออีเมลเรา แล้วก็เรื่องเราจะช่วยอะไรได้ เราจะช่วยได้อย่างไร ก็จะให้เขาช่วยอะไร เราก็พิมพ์ตรงนี้แล้วเราก็กดส่งไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะส่งไปหาเขาเลยนะครับ เราไม่ต้องป้อนอีเมลของเขา โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอนกันบ้างนะครับ กดมาที่คำว่าถอนเงินนะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าหมื่น ชิบะนะครับ สูงสุดนี่นะครับ เลขเยอะมากเลยนะครับ พอเราจะถอนเราก็ใส่จำนวนไปเลยนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์กระเป๋าที่เราใส่กันมาตอนสมัครไม่สามารถเปลี่ยนได้ เพราะไม่มีที่ไหนเขารับเหรียญชิบะนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ยังมี Binance นะครับ กับ Coinbase แต่ Coinbase นี่เหมือนจะไม่ได้นะครับ ผมลองไปดูมาแล้วนะครับ Coinbase ยังไม่รับฝาก แต่ซื้อได้อย่างเดียวนะครับ Coinbase ยังไม่รับ แต่ Binance ทั้งซื้อทั้งขายแล้วก็รับได้นะครับ โอเค เว็บนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เป็นเว็บขุด อันนี้ก็จะเป็นคืออะไร เราก็ลองมาดูตรงนี้ก็จะเป็นสถานะบัญชีของเรานะครับ ตรงนี้ ก็อันนี้จะเป็นการอ้างอิงก็จะเป็นการเชิญเพื่อน อันนี้รายได้ของพันธมิตรนะครับ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นเงินฝาก อันนี้จะเป็นถอนออกนะครับ ก็ถ้าถึงยอดถอนเมื่อไหร่ผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับ เว็บขุดเหรียญชิบะนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็มาสมัครกันนะครับ ตอนนี้น่าจะมีเพื่อนๆสมัครกันเยอะนะครับ ผมลองสมัครไปเมื่อวาน ผมก็อยู่คนที่ สี่พันสามร้อยหกสิบเจ็ด คนเลยนะครับ โอเค ก็เว็บนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ